เอมีน เอมีนมีหมู่อะมิโนเป็นหมู่ฟังก์ชันค่ะ เขียนได้ว่าขีด NH2 หรือถ้าเขียนเป็นสูตรทั่วไป จะได้ว่า R ขีด NH2 ค่ะ เอมีนเป็นอนุพันธ์ของแอมโมเนีย โดยที่ไฮโดรเจน 1 อะตอมหรือมากกว่า 1 อะตอมจะถูกแทนที่ด้วยหมู่แอลคิลหรือวงแหวนเบนซีนนะคะ ถ้านักเรียนดูจากโครงสร้าง อันนี้คือโครงสร้างของแอมโมเนียค่ะ NH3 ค่ะ โดยที่แอมโมเนียนั้นจะมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่1คู่ค่ะ ทำให้แอมโมเนียมีสภาพที่มีขั้ว เป็นสารที่มีขั้วค่ะ จึงสามารถละลายน้ำได้ ต่อมาค่ะ ถ้าในกรณีที่ไฮโดรเจนนั้นถูกแทนที่ด้วยหมู่แอลคิล 1ตำแหน่ง เราก็จะเรียกว่าเอมีนปฐมภูมิค่ะ ถ้าถูกแทนที่ด้วยหมู่แอลคิลหรือแอริล2ตำแหน่งหรือ 2 กลุ่มนะคะ ก็จะเรียกว่าเอมีนทุติยภูมิค่ะ แต่ถ้าถูกแทนที่ด้วย 3 ตำแหน่ง จะเรียกว่าเอมีนตติยภูมิ ซึ่งในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนั้น จะเรียนเพียงแค่เอมีนปฐมภูมิค่ะ การอ่านชื่อของเอมีนแบบ common name ค่ะ แบบ common name นั้นเราจะอ่านหมู่แอลคิลหรือหมู่แอริลก่อน แล้วตามด้วยชื่อที่ลงท้ายด้วยว่าเอมีนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น CH3 ค่ะ CH3 ก็คือเมทิลนะคะ ตัวนี้ก็มาจาก CnH2n บวก 1 แล้วแขนว่างนะคะ CnH2n บวก 1 แขนว่างนี่คือหมู่แอลคิลนะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วยชื่อของเอมีนนะคะ จึงอ่านได้ว่าเมทิลแล้วก็ตามด้วย NH2 คือเอมีนค่ะ ถ้าคาร์บอนทั้งหมดเป็น 2 ก็อ่านว่าเอทิลแล้วก็ลงท้ายว่าเอมีนค่ะ การอ่านชื่อแบบ IUPAC ค่ะ การอ่านชื่อแบบ IUPAC นั้นให้หาคาร์บอนที่เป็นโซ่หลักก่อน โดยที่คาร์บอนนั้นจะต้องเป็นโซ่ที่ยาวที่สุดค่ะ โดยที่หมู่อะมิโนจะต้องเป็นตำแหน่งที่น้อยที่สุดค่ะ หาคาร์บอนโซ่หลักตามด้วยหมู่อะมิโนที่น้อยที่สุด จากนั้นก็อ่านชื่อของแอลเคนค่ะ แต่ตัดตัว E ออกนะคะ แล้วก็อ่านระบุตำแหน่งของหมู่อะมิโน แล้วลงท้ายว่าเอมีนค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ ก็คือหมู่อะมิโนคือ NH2 เกาะอยู่ณตำแหน่งที่ 2 ค่ะ และมี parent chain ยาวที่สุดก็คือ 5 นะคะ โดยที่เวลาเรานับนั้นหมู่อะมิโนต้องน้อยที่สุดค่ะ เราก็จะอ่านชื่อได้ว่า โซ่ที่ยาวที่สุดก็คือ 5 ก็คือเพนเทน แต่ว่าตัดตัว e ออกนะคะ แล้วก็ระบุตำแหน่งของหมู่อะมิโนก็อ่าน2เอมีนค่ะ หรืออันนี้จะเป็นการอ่านแบบใหม่ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นการอ่านแบบเก่านั้น ก็จะอ่านระบุตำแหน่งก่อน ระบุตำแหน่งก็คือ 2 แล้วก็ตามด้วย parent chain ยาวที่สุดก็คือ 5 ก็คือเพนเทนนะคะ แล้วก็ลงท้ายว่าเอมีนค่ะ หรือเราจะบอกว่าอ่าน 2 แล้วอ่านเพนทะ แล้วลงท้ายว่าอานามีนก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าหมู่อะมิโนอยู่ณตำแหน่งที่ 1 ค่ะ นี่คือตำแหน่งที่ 1 นะคะ แล้วก็ณตำแหน่งที่ 2 มีกิ่งมาเกาะค่ะ ณตำแหน่งที่ 2 มีกิ่งมาเกาะ parent chain ยาวที่สุดก็คือ 3 ค่ะ เมื่ออ่านเราก็จะอ่านกิ่งก่อนนะคะ กิ่งก็คือ 2 เมทิลค่ะ 2 เมทิล แล้วตามด้วยโซ่ที่ยาวที่สุดนะคะ โซ่ที่ยาวที่สุดก็คือ 3 ค่ะ 3 ก็อ่านว่าโพพะนะคะ ก็คือโพเพน แล้วตัดตัว e ออกค่ะ ตัดตัว e ออกแล้วก็ระบุตำแหน่งอยู่ณตำแหน่งที่ 1 ค่ะ ก็อ่านว่า 1 เอมีนค่ะ หรือถ้าเกิดเป็นการอ่านแบบเก่านะคะ ก็จะอ่านคล้ายๆกับการอ่านแบบใหม่เพียงแต่ว่าสลับตำแหน่งนะคะ เอา 1 มาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเอาโพเพนเนี่ยค่ะมาติดกับเอมีนนะคะ ก็จะอ่านได้ว่า 2 เมทิลค่ะ แล้วตามด้วยตำแหน่งก็คือ 1 ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วย parent chain ยาวที่สุด parent chain ยาวที่สุดก็คือ 3 เราก็อ่านว่าโพพะนะคะ แล้วก็ลงท้ายว่าอามีนค่ะ อานามีนค่ะ หรือจะบอกว่าเป็นโพเพนแล้วก็ลงท้ายตัดตัว e ออกแล้วลงท้ายว่าเอมีนก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะมาดูคุณสมบัติของเอมีน เอมีนมีคุณสมบัติคือเมื่อคาร์บอนอะตอมเพิ่มขึ้นการละลายน้ำจะลดลงนะคะ เนื่องจากว่าสภาพมีขั้วนั้นนะคะลักษณะของโมเลกุลนั้นมีโมเลกุลที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ฉะนั้นตัว R เมื่อ R มากขึ้นนั่นก็คือคาร์บอนเยอะขึ้น พอคาร์บอนเยอะขึ้นการละลายน้ำก็จะลดลงค่ะ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลก็จะเพิ่มขึ้นด้วย เพิ่มตามมวลโมเลกุลค่ะ ต่อมาค่ะ เมื่อคาร์บอนอะตอมเพิ่มขึ้นจุดเดือดของเอมีนก็จะสูงขึ้น อันนี้ก็จะสูงขึ้นตามตัว R ค่ะ ตามหมู่แอลคิลนะคะ หรือจะบอกว่าตามมวลโมเลกุลก็ได้ค่ะ 3 ค่ะ สารละลายเอมีนละลายน้ำได้มีคุณสมบัติเป็นเบส เมื่อสารนั้นมีคุณสมบัติเป็นเบสจึงสามารถทำปฏิกิริยากับกรดได้นะคะ นั่นก็คือเมื่อเรานำกรดมาทำปฏิกิริยา เมื่อเรานำกรดมาทำปฏิกิริยากับสารที่เป็นเบส เราจะได้สารที่เป็นเกลือเกิดขึ้นค่ะ และน้ำ 4 ค่ะ เกิดพันธะไฮโดรเจนได้ หรือไฮโดรเจนบอนด์นั้นก็จะเกิดภายในโมเลกุลได้ เนื่องจากว่าโครงสร้างของหมู่อะมิโนก็คือ NH3 นะคะ แต่ว่าถูกแทนที่ด้วยตัว R 1 ตำแหน่งนะคะ เป็นแบบ primary นะคะ ก็จะทำให้มีไฮโดรเจนบอนด์ภายในโมเลกุลของเอมีนด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือยังมีสภาพมีขั้วด้วย เนื่องจากว่ามีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลือ 1 คู่ค่ะ ต่อมามาดูจุดเดือดค่ะ ข้อที่ 5 จุดเดือดของเอมีนนั้นจะสูงกว่าแอลเคนค่ะ สูงกว่าแอลเคนเพราะว่าแอลเคนนั้นสูตรทั่วไปของแอลเคนคือ CnH2n บวก 2 ค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าแอลเคนนั้นไม่มีไฮโดรเจนบอนด์ภายในโมเลกุลค่ะ ดังนั้นแอลเคนจึงมีจุดเดือดที่ต่ำกว่าเอมีนค่ะ แล้วก็จุดเดือดของเอมีนเมื่อเทียบกับแอลกอฮอล์เราก็จะพบว่าเอมีนนั้นจะมีจุดเดือดที่ต่ำกว่าแอลกอฮอล์ค่ะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของแอลกอฮอล์นั้นสูงกว่าเอมีน แล้วก็เอมีนเนี่ยสูงกว่าแอลกอฮอล์ เพราะว่าแอลเคนนั้นไม่มีขั้วนะคะ มีเฉพาะแรงลอนดอนเท่านั้นค่ะ ที่ยึดภายในโมเลกุล แต่ว่าเอมีนนั้นมีขั้วนะคะ ซึ่งแรงลอนดอนและแรงดึงดูดระหว่างขั้วนั้นนะคะ ก็จะทำให้เอมีนมีสภาพขั้วที่แรงกว่าค่ะ สภาพมีขั้วในโมเลกุลของเอมีน ถ้าเรามาสังเกตเราก็จะพบได้ว่าไนโตรเจนนั้นอยู่หมู่ที่ 5 ไฮโดรเจนนั้นอยู่หมู่ที่ 1 ดังนั้นเนี่ยไนโตรเจนจึงมีค่าอิเล็กโทรเนกาติวิตี้สูงกว่า เมื่อค่าอิเล็กโทรเนกาติวิตี้สูงกว่า จึงแสดงอำนาจเป็นเดลต้าลบค่ะ และไฮโดรเจนเป็นเดลต้าบวก และถ้าเรามาเปรียบเทียบคู่นี้นะคะ ก็เช่นเดียวกันเราก็จะพบว่าไนโตรเจนนั้นเป็นเดลต้าลบ และไฮโดรเจนเป็นเดลต้าบวกค่ะ ไฮโดรเจนบอนด์ภายในโมเลกุลของเอมีนนะคะ ก็นอกจากจะสามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนภายในโมเลกุล ในตัวของมันเองได้แล้วก็คือระหว่างไนโตรเจนกับไฮโดรเจนนะคะอันนี้คือไฮโดรเจนบอนด์ค่ะ ยังสามารถสร้างระหว่างโมเลกุลได้ด้วยก็จะใช้ลักษณะเป็นเส้นปะนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่สูงขึ้นด้วยค่ะ นี่เป็นเอมีน ค่ะ แล้วก็มีแรงยึดระหว่างโมเลกุลนะคะ เป็นไฮโดรเจนบอนด์ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า แอลกอฮอล์นั้นมีจุดเดือดที่สูงกว่าเอมีนและเอมีนนั้นสูงกว่าแอลเคนค่ะ การละลายน้ำของเอมีนเมื่อคาร์บอนอะตอมเพิ่มขึ้น การละลายน้ำจะลดลง นะคะอันนี้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่า ตัวที่เป็นหมู่แอลคิลมากขึ้นมวลโมเลกุลก็สูงขึ้น พอมวลโมเลกุลสูงขึ้นจุดเดือด จุดหลอมเหลวก็จะเพิ่มขึ้น แต่ว่าสภาพการละลายน้ำจะลดลงเนื่องจาก หมู่แอลคิล มีคาร์บอนที่เพิ่มขึ้นค่ะ สารละลายเอมีนในน้ำเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นเบสค่ะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าไนโตรเจนนั้นมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่หนึ่งคู่ค่ะ จึงสามารถรับอิเล็กตรอนจากน้ำได้นะคะ แล้วเกิดเป็นแอลคิลแอมโมเนียมไอออนค่ะ ซึ่งเราก็จะเขียนได้ว่า R ขีด NH3 แล้วก็ประจุบวกอยู่ข้างนอกค่ะ และจะได้ไฮดรอกไซด์ไอออนเกิดขึ้นดังสมการค่ะ เราลองมาดูสมการนะคะ ในสมการนี้ก็คือ มีหมู่อะมิโนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราสังเกตคาร์บอนที่ยาวที่สุดก็คือนับตำแหน่งของ NH2 หรือหมู่อะมิโนให้อยู่ณตำแหน่งที่น้อยที่สุดก็จะนับเป็น 1 2 3 ชั้นเราจึงอ่านว่า โพพะนะคะโพพะหรืออ่านเป็นโพเพนก็ได้ตัดตัว e ออกแล้วลงท้ายว่าเอมีนค่ะทำปฏิกิริยากับน้ำนะคะ เมื่อทำปฏิกิริยากับน้ำ น้ำจะแตกตัวให้ ไฮโดรเจนไอออน กับไฮดรอกไซด์ไอออนค่ะ ไฮโดรเจนไอออนนั้นก็จะเข้ามารวมตัวกับหมู่ อะมิโน นะคะณตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะเกิดเป็น NH3 ค่ะ NH3 แล้วก็รับประจุบวกมา 1 ประจุก็ต้องใส่บวกให้ด้วยนะคะ ก็จะเกิดเป็นโพพิล นะคะโพพิล แอมโมเนียมไอออนค่ะ และจะได้สารอีกตัวหนึ่งก็คือได้ ไฮดรอกไซด์ไอออนเกิดขึ้นด้วย ซึ่งไฮดรอกไซด์ไอออนตัวนี้ค่ะ แสดงให้เห็นนะคะว่า แอมโมเนียนั้นมีคุณสมบัติเป็นเบสค่ะ และเมื่อเรานำแอมโมเนียนะคะ แอมโมเนียในที่นี้จะใช้เป็น โพรพานาไมด์นะคะ สารตัวเดิมจากข้างบน แล้วทำปฏิกิริยากับสารที่เป็นกรด กรดไฮโดรคลอริกก็จะแตกตัวเป็นไฮโดรเจนไอออนกับคลอไรด์ไอออนค่ะ ไฮโดรเจนไอออนนั้นก็จะเข้า มารวมตัวนะคะ รวมตัวกับ หมู่อะมิโนค่ะ ก็จะเกิดเป็น NH3 ประจุบวกค่ะ แล้วก็ Cl ประจุลบก็จะเกาะอยู่ณตำแหน่งข้างๆนี้ นะคะ ก็จะเกิดเป็น โพรพิล แอมโมเนียมคลอไรด์ค่ะ ก็คือโมเลกุลนี้ค่ะ ก็สารตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติเป็นเกลือค่ะ ต่อมาปฏิกิริยาของเอมีน อีกหนึ่งปฏิกิริยาก็คือปฏิกิริยาการเผาไหม้ จะได้คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำเสมอเหมือนกับการเผาสารประกอบไฮโดรคาร์บอนชนิดอื่น แต่เนื่องจาก เอมีนนั้นมี หมู่อะมิโนนะคะ ดังนั้นเมื่อมีหมู่อะมิโนก็คือ NH3 ก็จะได้แก๊สหนึ่งเกิดขึ้นก็คือแก๊สไนโตรเจน ถ้าเราสังเกตจากโครงสร้างนะคะ เป็นสูตรแบบ นี้นะคะ ก็จะได้เป็นคาร์บอนทั้งหมด 4 4 เราก็อ่านว่าบิวทา นะคะ บิวทะหรือบิวเทนก็ได้ แล้วก็เติมเอมีนเข้าไป นะคะ หรือเราจะอ่านเป็นบิวทะก่อนก็ได้ แล้วลงท้ายว่าอานามีนนะคะ บิวทานามีนจะใช้ออกซิเจนนะคะ 27 ส่วน 4 โมเลกุลค่ะ นะคะ หรือ 27 ส่วน 4 โมล แล้วทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์ 4 โมล และเกิดน้ำ 11 ส่วน 2 โมล และเกิดแก๊สไนโตรเจน 1 ส่วน 2 โมลนะคะ อันนี้ก็คือสมการที่ดูแล้ว แต่ถ้านักเรียนอยากทำให้ตัวเลขสวยก็คือนักเรียนก็สามารถทำให้เศษส่วนตรงนี้หายไปได้ โดยนำจำนวนเต็มคูณตลอดแนวนะคะ ก็จะได้เป็นโมเลกุล ที่ แสดงสมการที่ข้างหน้าแสดงจำนวนโมลที่เป็นเลขจำนวนเต็มค่ะ ประโยชน์ของเอมีนนะคะ ใช้เป็นยารักษาโรค เป็น ตัวสารละลายที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะคะ ฆ่าแมลงได้ ฆ่าเชื้อราได้ ทำสบู่ได้นะคะ อันนี้คือประโยชน์ของเอมีน นอกจากนี้เอมีนในพืชพวกแอลคาลอยด์ต่างๆนะคะ พวกนี้ก็อย่างเช่นมอร์ฟีนนะคะ ก็สกัดจากดอกฝิ่นก็จะบรรเทาอาการปวดนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นคนที่เป็นโรคมะเร็งแล้วมีอาการเจ็บปวดมากๆนะคะ ทางการแพทย์ก็จะให้มอร์ฟีนนะคะ แต่ว่าให้ปริมาณที่ ไม่ได้สูงมากนะคะ แค่บรรเทาอาการเจ็บปวด ต่อมาค่ะ โคเคนก็พบในใบโคคา นี่ก็จะใช้เป็นยาชาที่ผิวหนังค่ะ พวกควินินนะคะ ก็จะพบที่ต้นชินโคนา ก็จะใช้รักษาโรคมาลาเรียค่ะ